ล่าสุดนะครับ คนไทยทำแบบนี้ถูกใจชาวต่างชาติมากนะครับ ที่ MBK Center ถ่ายรูปยกใหญ่นะครับเบิ่ง ป๊าด คนออกมาเยอะแล้วตอนนี้นะครับ สาวจีนสาวเวียดนามห้ามใจไม่ไหวนะครับทั้งหน้า มาเมืองไทยครั้งแรกติดใจถ่ายรูปเลย ครับ โอ้โห สุดยอด สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งกะอยู่ที่ Skywalk MBK Center นะครับ จะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่ๆรับชมกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำเมื่อวัน เสาร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2567 ขณะนี้เวลา 5 โมงเย็นนะครับ ให้เบิ่งนำกันว่าวันนี้ ชาวต่างชาติจะยังคงชื่นชอบ Skywalk MBK เหมือนเดิมบ่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คที่ว่า ยอดฮิตมากๆสำหรับ ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ คนไทยสุดยอดไอเดียนะครับ คือทำ รางรถไฟข้างหน้านี่ผมนี่ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับ สุดยอดแนวคิดจริงๆนะครับ เห็นบอกนะครับ รถไฟ2ชั้นเด้อนะครับ มาแบบไม่ขาดสายรถยนต์ข้างล่าง ว้าว ความเจริญของเมืองไทยทำได้แบบน่าทึ่งมากๆนะครับ ตอนนี้กำลัง พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่นกำลังจะสร้างเซ็นทรัลสแควร์ บอกครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมา ในแต่ละวันนะครับ ข้างหน้าผมนี่ก็คือเป็นจุดที่ว่าเช็คอินยอดฮิตห้าง MBK Center นะครับ ห้างที่ว่า มีมายาวนานตั้งกว่า 40 ปีแล้ว แต่ก็คนก็ยัง เต็มเหมือนเดิมนะครับนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาทุกสารทิศนะครับ ตรงนี้เป็นถนนพญาไทเด้อนะครับ มุ่งหน้าไปก็จะเป็นนะครับ สามย่านพุ่นแล้วนะครับ ถนนพระราม 4 เมืองครับ ชาวต่างชาติชอบมากๆวิวจุดตรงนี้ครับ พื้นที่เมืองไทยสะอาดงามตาจริงนะครับ ใครมาก็ติดใจในหลงไหลในความสะอาดก็ว่าได้นะครับ อีกสำคัญ แนวคิดไอเดียสุดยอดจริงๆนะครับทำรางรถไฟนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เบิ่ง ป๊าด แล้วบอกแหล่งจะไปอัปเดตทางนี้ก่อนนะครับ จุดที่ว่ายอดฮิต นี่เป็นแยกปทุมวันนะครับ เบิ่งครับ ชาวต่างชาติมาเมืองไทยหลงรัก โอ้ สุดยอดจริงๆ คนไทยก็มีกิจกรรมให้ ชมตลอดนะครับ ไม่ขาดทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไปอัปเดตตรงนั้นอีกที่นะครับ แต่ยามแลงสวยจริงๆครับ MBK Center หรูหราอลังการ วันนี้นะครับ คนเดินไปเดินมาเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่นทำแบบไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ สวยงามข้างล่าง นี่คือแยกปทุมวันเด้อนะครับ ใครบอกเมืองไทยไม่เจริญมาเบิ่งเอานะครับ พี่ๆถนน3รถไฟ2ชั้นก็มีถนนด้วยชั้นล่างนะครับ จุดตรงนี้ ที่ว่าหรูหราสุดยอดแล้วนะครับ เบิ่งครับ แล้วบอกขึ้นหลังจากไปอัปเดตตรงที่เพิ่นจัดกิจกรรมตรงนั้นอีกนะครับ ที่มีต้นคริสต์มาสนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ มาอัปเดตตรงนี้ก่อน จุดนี้นะครับ เพิ่นทำมาใหม่เด้อนะครับ สวยงามจริงๆ บ่าวกิแหล่งก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เพราะว่าบ่าวกิแหล่งหายไปนะครับ เกือบ2เดือนเต็มๆนะครับจึงมื้อนี้ก็มีเวลามาอัปเดตนะครับ ตรงที่ Skywalk MBK ให้พี่ๆรับชมกันนะครับ คนเดินผ่านแต่ละวัน ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ รถไฟมาคู่เลย ยังคงคึกคักเหมือนเดิมนะครับ นักท่องเที่ยวเมืองไทย ขนาด5โมงนะครับ6โมงนี่เยอะกว่านี้อีกนะครับ จุดตรงนี้ MBK Center นะครับ เป็นป้ายที่ว่าสวยงามนะครับ สีตัวหนังสือสีขาวตัดกับสีชมพู จุดนี้เพิ่นเอามาทำใหม่เด้อนะครับ สำคัญนะครับ แต่ละจุดสถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทยจะมี พนักงานรปภ.นะครับ มาให้ ความร่วมมือนะครับ หรือว่ามาดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็คอยให้คำแนะนำของนักท่องเที่ยว เบิ่งครับ มาแล้วก็เช็คอินกันใหญ่นะครับ ตรงสกายวอล์ก MBK ล่าสุดนะครับ กลายเป็นแบบนี้แล้ว MBK Center เบิ่งครับพี่ๆนักท่องเที่ยวเดินผ่านแต่ละวันนะครับ เต็มหมดเลยเยอะแยะมากมาย บางคนก็หยุดถ่ายรูป นี่แหละสิ่งที่เห็นแล้ว สุดยอดมากนะครับ คนไทยทำรางรถไฟกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว สาวจีนมานะครับ พี่ๆอดใจไม่ไหวต้องถ่ายรูป ทั้งนั้นนะครับ เห็นบ่ ว้าว ถ่ายรูปยกใหญ่ อีกฝั่งนะครับ พี่ๆก็จะเป็นสนามกีฬาแห่งชาติเด้อนะครับ BTS สนามกีฬาแห่งชาติ ผมก็แหล่งเดินมาตรงนี้นะครับ มาเห็นนะครับ เมื่อชาวต่างชาติมาเห็นนะครับ เด็กไทย เพิ่นทำแบบนี้นะครับทำเอาแบบ ยืนต่อแถวถ่ายรูปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเมอรี่คริสต์มาสนะครับ ต้นคริสต์มาสเด้อนะครับ เพิ่นทำมาใหม่แล้วนะครับ สวยงามจริงๆนะครับพี่ๆ ทำแบบนี้ใจชาวต่างชาตินะครับ ผมก็เพิ่งเห็นนะครับพี่ๆ เห็นบ่ครับ แต่ละห้างสถานที่เมืองไทยแม่นเพิ่นทำจัด ต้นคริสต์มาสขึ้นมาแล้วนะครับ ครั้งนี้นะครับ เมื่อชาวต่างชาติมาเห็นนะครับ แทบไม่เดินไปไหนนะครับ สุดยอดเด็กไทย บอกนะครับพี่ๆ ฝรั่งเต็มเลยนะครับ ล่าสุดนะครับ คนไทยทำแบบนี้ถูกใจชาวต่างชาติมากนะครับ ที่ MBK Center ถ่ายรูปยกใหญ่นะครับเบิ่ง ป๊าด คนออกมาเยอะแล้วตอนนี้นะครับ สาวจีนสาวเวียดนามห้ามใจไม่ไหวนะครับ ทั้งหน้า มาเมืองไทยครั้งแรกติดใจถ่ายรูปเลย ครับ โอ้โห สุดยอด ทางนี้เป็นสาวญี่ปุ่นนะครับ
他们吃的那个火锅店在哪？去了，那个火锅店在成人。
ท่องเที่ยวชาวจีนนะครับพี่ๆ เพิ่นชอบชุดนักเรียนไทย เห็นบ่ ยังเป็นกระแสเหมือนเดิมนะครับ อาหมวยสวยๆ ทั้งนั้นนะครับ ห้ามใจไม่ไหว มาเมืองไทยแล้วเห็นแบบนี้ ถ่ายรูปยกใหญ่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ บ่าวกิแหล่งก็มาอัปเดต MBK วันนี้ให้พี่ๆ ได้รับชมส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับ พี่ๆ สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไป ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ